เจอกับหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงมาคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ที่เขาตั้งอยู่ที่ Camel Republic นะคะชะอำนะคะ เมื่อวานมาแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาเปิดเป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ แล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ สั่งอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาด้วยนะคะ เพียงเซตละ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะเซต afternoon tea time นะคะ คุณลูกค้ารับ อันนี้จะเป็นชามิ้นท์ร้อนนะคะ ข้าวผัดอเมริกันนะคะ เขาทำเป็นหน้ามิฟฟี่มาให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ช่วงนี้เสพติดข้าวเหนียวทุเรียน เอ้ยข้าวเหนียวมะม่วง ต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงทุกวัน รูปมิฟฟี่อ่ะ เป็นรูปกระต่ายอ่ะ มีโบด้วย อันนี้น่าจะเป็น white choc แล้วก็เป็นไอศครีมมะม่วงนะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิมาให้ด้วย ใช่ เอ่ออันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับเมนูที่ที่เรากินกับปลาแห้งอ่ะ แตงโมปลาแห้งอะไรประมาณนั้นนะคะ มันจะได้รสแบบรสสัมผัสที่สดชื่น แต่ว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นนมนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นนม แล้วก็ตรงนี้จะมีงา แล้วก็จะมีเป็นเฟล็ก มันจะมีเป็นเมล็ดธัญพืช
สิบสี่
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย